Investment Insight by S C B Chief Investment Office.
สวัสดีค่ะ เราจะมาพบกับรายการ Investment Insight by SCB CIO วันนี้ปุ้ยเกษรีอยุตกะนะคะ มาพร้อมกับดรกำพลอดิเรกสมบัติหรือคุณชิวนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ บน paper ที่เพิ่งออกมาของเรานะคะ ที่เรียกว่า Economics and Portfolio Strategy หรือชื่อย่อว่า อี พี เอส นะคะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็มุมมองต่อเศรษฐกิจนะคะ ในช่วงนี้ของเรานะคะ มีประเด็นที่น่าสนใจอะไรบ้างคะคุณชิว
ครับก็สำหรับในช่วงนี้นะครับผมคิดว่าสามประเด็นหลักๆที่ น่าจะมีผลต่อเรื่องของแนวโน้มการลงทุนในระยะข้างหน้าเนี่ยก็คือเรื่องของ Delta Variant นะครับซึ่งมันจะทำให้เกิด เรื่องของการฟื้นตัวที่แตกต่างกันเนี่ยนะฮะซึ่งจริงๆมีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะอาจจะยิ่งแตกต่างกันเข้าไปอีก นะครับรวมถึงความผันผวนของตลาดที่รออยู่ในระยะข้างหน้าครับอันนี้ก็เป็นสามประเด็นหลักๆครับ
อืม งั้นเรามาเจาะกันทีละประเด็นเลยดีไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ในประเด็นแรกนะคะ ที่เป็น COVID สิบเก้า Delta Variant เนี่ย คุณชิวมีมุมมองยังไงบ้างคะว่าในช่วงนี้เนี่ยการระบาดระลอกใหม่เนี่ยจะรุนแรงมากน้อยขนาดไหน และจะกระทบต่อเศรษฐกิจของแต่ละประเทศมากไหมคะ
ครับคืออย่างที่เราทราบกันนะครับ Delta Variant เนี่ยเป็นการกลายพันธุ์ของโควิด สิบเก้า ที่เป็นสายพันธุ์ที่ติดได้ง่ายนะครับแล้วก็มีความรุนแรงมากกว่านะครับคือจะเห็นว่าจำนวนผู้ ติดเชื้อเนี่ยที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลป่วยหนักหรือว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย สูงขึ้นเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่นๆนะครับ ทำให้วัคซีนนะครับที่เราใช้กันในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ตัวประสิทธิภาพของเขาเนี่ยก็ลดลงนะครับมีความแตกต่างกันนะครับแล้วแต่ประเภทของวัคซีนที่ใช้ นะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของผลกระทบต่อต่อเศรษฐกิจแล้วก็ภาคธุรกิจเนี่ยโดยเฉพาะพวกภาคบริการเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราประเมินก็คือว่า ถ้าประเทศที่เขาฉีดได้เยอะแล้วนะครับมีความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ประเภทการใช้วัคซีนเนี่ยเป็นประเทศที่ ประสิทธิภาพเขาไม่ได้ลดลงมากนักจากจาก Delta Variant นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าฉีดลักษณะของวัคซีนประเภท Viral Vector นะครับหรือ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมัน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 มีประสิทธิภาพต่อสู้กับ Delta Variant ได้ค่อนข้างดีเนี่ย เขาก็อาจจะกระทบไม่เยอะนะครับการปิดเมืองการต้องกลับมาปิดเมืองเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องแบบเข้มข้นสูงสุดใช่ไหมครับอาจจะแบบ ต้องกลับมาใส่หน้ากากกันบ้างต้องกลับมา social distancing บ้างนะครับแต่ไม่ใช่ต้องปิดเมืองสูงสุด ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ยผลกระทบต่อเศรษฐกิจต่อธุรกิจเนี่ยมันจะรุนแรงนะครับในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าประเทศที่ฉีดวัคซีนยังได้ไม่เยอะนะครับแล้วก็วัคซีน ที่ฉีดอาจจะไม่ใช่วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ หรือ viral vector เป็นส่วนใหญ่เนี่ย ต้องกลับไปฉีดโทษทีต้องกลับไปปิดเมืองนะครับต้องกลับไป
ปิดเมือง
social distancing กันค่อนข้างมากเนี่ยผลกระทบทางเศรษฐกิจแล้วก็ภาคธุรกิจก็จะเยอะ นะครับซึ่ง กลุ่มแรกที่ผมพูดถึงเนี่ยอย่างเช่น สหรัฐหรือยุโรปเนี่ยเราก็จะเห็นว่า เรื่องของการปิดเมืองก็ก็ไม่ ไม่ไม่ไม่ต้องเข้มข้นสูงสุดนะครับในขณะที่ประเทศแถบอาเซียนรวมถึงเราด้วยเนี่ยนะครับก็จะเห็นว่า มีการประกาศปิดเมืองเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับเคสผู้ติดเชื้อยังสูงอยู่เพราะผลกระทบเนี่ยก็จะค่อนข้างหนักอันนี้ก็จะเป็นภาพที่ สะท้อนให้เห็นว่าไอ้ความ ฟื้นตัวของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันมีความแตกต่างกันนะครับแล้วพอ Delta variant ระบาดไปในหลายประเทศนะครับไอ้ภาพความแตกต่างกันเนี่ยก็ยิ่งถ่างกันออกไปอีกนะครับทำให้ประเทศที่ที่ฟื้นได้ดีก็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 ฟื้นต่อได้ส่วนประเทศที่ยังไม่ฟื้นก็ยิ่งไม่ฟื้นเข้าไปอีก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นเช่นเดียวกันกับภาพของตลาดเหมือนกันนะคะ ที่ทางด้านของกลุ่มประเทศที่เขามีการฉีดวัคซีนที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มองว่าการระบาดเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงถึงขั้นว่าจะต้องให้มีการปิดเมืองมากๆเนี่ย เราจะเห็นว่าตลาดหุ้นของเขาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่นใช่ไหมคะ อย่างเช่นตลาดหุ้นสหรัฐ ตลาดหุ้นยุโรปเนี่ยก็เข้าสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์กันทั้งคู่เลย ซึ่งส่วนหนึ่งก็สะท้อนจากภาพของการระบาดที่สามารถที่จะควบคุมได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็การฉีดวัคซีน แล้วก็ประสิทธิภาพของวัคซีนที่ดีด้วยใช่ไหมคะ
ครับใช่ฮะซึ่งจริงๆผมว่าอย่างที่คุณปุ้ยเล่าเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะตัวของตลาดหุ้นเนี่ยก็ก็ก็ response ไปในทางนั้นนะครับ ตัวของผลประกอบการในอนาคตเนี่ยแนวโน้มผลประกอบการเนี่ยผมว่ามันก็มีส่วนที่จะถูกกระทบจากตรงนี้เหมือนกันนะฮะใครที่
ค่ะ
ไม่ต้องปิดเมืองเข้มข้นมากจนเกินไปเนี่ยนะครับ ประกอบการระยะข้างหน้าในไตรมาสสามไตรมาสสี่ก็ก็ก็มีแนวโน้มฟื้นตัวต่อได้นะครับแต่ว่าใครที่ต้องปิดเมืองเนี่ยผลกระทบใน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 ช่วงไตรมาสสามไตรมาสสี่ต่อผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะมี downside risk นะครับหรือว่าความเสี่ยงด้านต่ำเนี่ยเพิ่มขึ้น ครับ
ค่ะ ซึ่งก็เหมือนกับว่าเป็นประเด็นไปตามที่ทางด้านของคุณชิวมีการพูดถึงเรื่องของ Uneven recovery ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่คือผมว่า คือถ้าเราดูเนี่ยอย่างอย่าง earning ในไตรมาสสองเนี่ยคือทุกทุกแทบจะทุกตลาดแหละนะฮะโตแน่ๆเพราะว่าฐานต่ำมาก ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราไปดูว่า ในแง่ของ earning surprise เนี่ยนะครับใครที่ทำได้มากกว่า นะครับก็ตัวเลขก็จะค่อนข้างชัดนะครับว่าจะเป็นตลาดอเมริกาเป็นตลาดยุโรปเนี่ยที่มี earning surprise เนี่ยทำได้ค่อนข้างดี นะครับแต่ถ้าเป็นกลุ่มประเทศ อย่างยกตัวอย่างอย่างบ้านเราเองเนี่ยนะครับตัวของตลาดหุ้นไทยเราเนี่ย earning surprise ก็ก็ก็ไม่สูงนักนะครับเป็นลักษณะ single digit นะที่ที่ที่ในตลาดอเมริกาตลาดยุโรปเนี่ยเป็น double digit earning surprise นะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นผลที่ที่ที่ตามมานะครับแล้วก็ ในอนาคตก็อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าถูกกระทบจากเรื่องของการปิดเมืองเนี่ยก็ก็แนวโน้มของ earnings ในระยะข้างหน้าก็ อาจจะเติบโตได้ค่อนข้างค่อนข้างลำบากนิดนึงครับ
ค่ะ แล้วนอกจากเรื่องที่เป็นในแง่ของตัววัคซีน แล้วก็ตัว เอ่อ การติดเชื้อที่ดีขึ้นของทางฝั่งของประเทศสหรัฐแล้วก็ยุโรปแล้วเนี่ย คุณชิวมองว่ามันจะยังมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่โอเค นอกจากในเรื่องของ COVID-19 แล้วอีกไหมคะ ในช่วงนี้
ครับก็จริงๆใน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 ระยะข้างหน้าเนี่ยสิ่งที่เรามองก็คือว่าเรื่องของตัวนโยบายนะครับของประเทศต่างๆที่มันอาจจะมีความแตกต่างกันเนี่ย มันจะเริ่มเป็นตัวที่สร้างความผันผวน นะครับ
ค่ะ
กลุ่มนโยบายแรกเนี่ยอย่างเช่นนโยบายการเงินเนี่ยนะฮะ เราจะเห็นชัดว่าด้วยเศรษฐกิจที่ฟื้นดีของอเมริกานะครับตัวเลขการจ้างงานตัวเลขของเงินเฟ้อนะครับที่อาจจะมีขยับนิดหน่อยๆบ้างเนี่ยแต่เทรนด์ใหญ่ๆมันก็คือมันโชว์ของว่ามันฟื้น นะครับจนทำให้ ตัวของเฟดเองเนี่ยนะครับก็ เริ่มมีการพูดถึง นะครับเริ่มมีการพูดถึง คิว อี tapering นะฮะคืออาจจะไม่ได้ไม่ได้ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนตอนนี้นะครับแต่ถ้าเราดู minutes of meeting ที่ที่ออกมาเมื่อเมื่อต้นอาทิตย์เนี่ย เขาก็เริ่มมีการคุยกันแล้วว่าเอ๊ะมันถึงเวลาที่จะส่งสัญญาณ นะครับเมื่อไหร่นะครับซึ่ง แค่พูดแบบนี้ผมคิดว่าตลาดก็ก็ต้องเทคกันแล้วว่าเฮ้ยสัญญาณมันเริ่มมาแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ก็ก็ลุ้นกันว่าโอเค
ค่ะ
เขาจะเขาจะมีการพูดให้มันชัดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยในตัว Jackson Hole Symposium นะครับปลายเดือนสิงหานี้นะครับวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด หรือว่าจะไปส่งสัญญาณชัดๆเลยในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กันยานะครับหรือว่าช้าที่สุดก็อาจจะไปส่งสัญญาณ ในเดือนพฤศจิกา นะครับแต่ว่าช่วงนี้ผมว่าตลาดก็ต้องเตรียมตัวแล้วว่าเฮ้ย คิว อี tapering เนี่ยมันจะกำลังจะถูกประกาศแล้วนะ นะครับ ซึ่ง อันนี้มันก็เป็นความ ความความความแตกต่างของนโยบายการเงิน นะครับเพราะว่าเฟดเนี่ยเป็นคนแรกที่เริ่มที่จะต้องมีการพูดถึงการทำนโยบายการเงินที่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 เริ่มตึงตัวขึ้น นะครับ ซึ่งเราเราก็คงทราบกันดีแล้วว่าเวลาประกาศ คิว อี tapering เนี่ยตัวอย่างตอนปี สองพันสิบสาม เนี่ยนะครับก็ก็มีให้เห็นว่ามันมีความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนโลกยังไง นะครับ ซึ่งซึ่งในมุมมองของของของทาง SCB CIO ของเราเนี่ยนะครับเดี๋ยวให้คุณปุ้ยเล่าให้ฟังว่า ภาพที่เกี่ยวกับตลาดหุ้นในอเมริกาเนี่ยเป็นยังไงในช่วง คิว อี tapering ฮะ
ค่ะ ในช่วงของ คิว อี Tapering ถ้าเราย้อนกลับไปดูตอนปี สองพันสิบสาม อะนะคะ ตอนนั้นเองเนี่ย หลังจากที่ทางด้านของคุณเบนเบอร์นันเก้เนี่ยเขามีการส่งสัญญาณเนี่ย เราจะเห็นว่าก่อนที่เขาจะส่งสัญญาณตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่นะคะ แล้วพอเขาเริ่มมีการส่งสัญญาณอะนะคะ ก็ปรากฏว่าทางด้านของตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงไป หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้มีการเริ่มทำ คิว อี จริงนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ ก็ปรากฏว่าตัวตลาดหุ้นอเมริกาก็ปรับตัวลดลงอีก หกเปอร์เซ็นต์ แต่หลังจากนั้นก็ยังสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ อันนี้คือบนภาพตลาดหุ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการทำ คิว อี tapering แต่เรายังมองว่าภาพรวมของเศรษฐกิจยังไปต่อได้ แล้วก็ผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนยังคงน่าจะมีแนวโน้มดีอยู่เนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยก็อาจจะมีการย่อชั่วคราวตอนที่มีการประกาศ คิว อี tapering นะคะ แล้วก็ตอนที่ทำจริง แต่หลังจากนั้นเนี่ยก็ยังสามารถปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ ในแง่ของตลาดบอนด์นะคะ ตัวพันธบัตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่เป็นในรูปของ nominal yield หรือว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่แท้จริงที่เป็นในรูปของ real yield ถ้าเราวัดจากตัว bond yield สิบ ปีนะคะ จะพบว่าทั้ง nominal yield นะคะ แล้วก็ real yield เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงตั้งแต่ที่มีการส่งสัญญาณการปรับลด คิว อี จนกระทั่งถึงเริ่มที่มีการปรับลด คิว อี จริง แต่พอหลังจากที่มีการทำ คิว อี tapering จริงๆแล้วนะคะ bond yield ก็เริ่มมีการส่งสัญญาณชะลอตัวลงนะคะ อันนี้เนี่ยก็เลยจะเป็นภาพที่เอ่อเราเห็นหลังจากที่มีการทำ คิว อี ซึ่ง bond yield ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็อาจจะนำมาสู่การปรับลดลงนะคะของพวกหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนะคะ เพราะว่ากลุ่มนี้เนี่ยค่อนข้างมีความอ่อนไหวหรือว่า sensitive กับการที่ bond yield เนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่อนข้างมาก ทีนี้ที่เราเคยคุยกันนะคะว่าเอ๊ะแล้วกลุ่ม tech เนี่ยมันจะยังไปต่อไหม ถ้าเรามองว่า bond yield มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น เราก็ยังมองอย่างนี้นะคะว่าตัว bond yield ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันอาจจะทำให้หุ้นกลุ่ม tech เนี่ยมีการปรับตัวลดลงมาได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเลือกลงทุนเนี่ยเราควรที่จะ เอ่อลงทุนในหุ้นกลุ่ม tech ที่เอ่อได้รับผลกระทบจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของ bond yield ไม่มากนักนะคะ ก็คือ sensitive ต่อ bond yield ที่เพิ่มขึ้นไม่มาก อย่างเช่นหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีขนาดใหญ่ หรือว่าหุ้นกลุ่ม tech ในกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์นะคะ ที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบตรงส่วนนี้มากเท่าไหร่นะคะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ มองต่อไปอะค่ะ คุณชิวมองว่ามันยังมีปัจจัยอะไรที่เป็นปัจจัยที่จะ support ให้ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้อีกไหมคะ
เอ่อคือคือถ้าถ้าเรามองภาพการฟื้นตัวของเศรษฐกิจนะครับผมคิดว่าตอนนี้ก็ทุกท่านก็คงมอง เห็นกันอยู่แล้วว่าอเมริกาเนี่ยเขาฟื้นค่อนข้างชัดนะครับแล้วก็
ค่ะ
แรงกระตุ้นจากนโยบายการเงินเนี่ยอาจจะเริ่มผ่อนลงบ้างนะครับแต่ว่าแผนของฝั่งการคลังเนี่ยนะครับจากที่เยียวยากันมาตลอดเนี่ยนะครับตอนนี้ก็จะเริ่มไปปรับโครงสร้างไปเพิ่มขีดความสามารถเนี่ยนะครับทางฝั่งนโยบาย infrastructure ก็เข้ามานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าประเด็นนี้ถ้าเรามอง เลยผ่านช่วงที่มันมีความผันผวนระยะสั้นได้บ้างเนี่ยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยการเติบโตของเศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยน่าจะยัง น่าจะยัง on track อยู่ นะครับน่าจะยังไปต่อได้นะครับแต่ว่าแน่นอนช่วงช่วงระยะตรงนี้มันมันอาจจะมีความผันผวนตรงนี้ที่เข้ามา นะครับซึ่งผมผมผมเสริมคุณปุ้ยนิดนึงเรื่องเรื่องเรื่องของ portfolio strategy เนี่ยนะฮะเรา เนื่องจากความผันผวนที่มันกำลังจะมาเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เราต้องการเนี่ยก็คือเราอาจจะต้องการที่พักนะฮะต้องการ shelter ในพอร์ตของเรานะครับเพราะฉะนั้นในในระยะนี้เราก็มีการแนะนำ นักลงทุนนะครับว่าอาจจะเพิ่มหุ้นกลุ่ม defensive เข้ามาในพอร์ตนะครับเพื่อเป็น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  shelter ในในช่วงที่จะมีความผันผวนตรงนี้ ครับ ผมผมเสริมอีกนิดนึงฮะเรื่องเรื่องของ
ค่ะ
ความผันผวนอีกอันหนึ่งที่ที่ที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องของนโยบายเนี่ยนะครับแล้ว ก็คือประเด็นเรื่องของการปรับเปลี่ยน กฎเกณฑ์ต่างๆนะครับที่ที่เกิดขึ้นนะครับหรือที่เรียกว่า regulatory risk ใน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 ตลาดเนี่ยนะฮะซึ่งช่วงนี้ก็คงไม่มีที่ไหนร้อนแรงไปกว่าตลาดหุ้นจีนอีกแล้วนะครับเพราะว่า มีการออกมาประกาศอยู่เป็นระยะระยะนะครับในการที่จะ เข้าไป ดูแลควบคุมนะครับ อุตสาหกรรมที่ที่ทางการจีนอาจจะมองว่าเติบโตเร็วจนเกินไปนะครับหรือว่าเติบโตด้วย บริษัทเพียงไม่กี่บริษัทนะครับที่อาจจะมีอำนาจเข้ามาควบคุมตลาดมีลักษณะเป็น market concentration พวกนี้ นะครับ ซึ่ง ในช่วงเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็เห็นความผันผวนจากปัจจัยนี้ ค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าจีนเองเนี่ยเขาก็จะ ดูเรื่องของ antitrust นะครับดูเรื่องของกลุ่ม fintech นะครับดูเรื่องของ data security นะครับประเด็นสามกลุ่มนี้ก็จะถูกกระทบค่อนข้างมากนะครับซึ่งซึ่ง คุณปุ้ยมีมีรายละเอียดอะไรเสริมสำหรับประเด็นนี้ไหมครับ
ค่ะ ก็เห็นด้วยกับคุณชิวเลยนะคะ ทั้งในเรื่องของตรวจสอบการผูกขาดภาคธุรกิจทางด้านของเอ่ออาลีบาบา เหมยต้วนโดนไปนะคะ หรือว่าเอ่อที่ทางด้าน Ant Group โดนบนประเด็นเรื่องของการลดความเสี่ยงในภาคการเงินแล้วก็ตลาดทุนนะคะ แล้วก็ ในเรื่องอีกเรื่องนึงที่เมื่อกี้นี้อาจจะมีการพูดถึงไปนิดนึงก็คือความเท่าเทียมกันในสังคม การลดภาระของครัวเรือน ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลดลงแรงเลยในกลุ่มของ after school tutoring หรือว่าพวกสถาบันกวดวิชาต่างๆนะคะ ตอนที่โดนไปเนี่ยเราจะเห็นว่าภาพของตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงต่อเนื่องตั้งแต่ครั้งนั้นนะคะ แล้วก็ทำให้นักลงทุนหลายๆคนเนี่ยมีความกังวลมากๆเลยบนเรื่องของการลงทุนของนักลงทุนต่างชาติด้วย เพราะว่าจะกระทบกับการถือครองหุ้นของนักลงทุนต่างชาติ แล้วก็รวมถึงการที่เขาบอกว่าให้ความสำคัญกับในเรื่องของการจ่ายเงินให้กับพวกไรเดอร์ต่างๆในกลุ่มที่เป็นพวก Food Delivery ด้วย เพื่อที่จะดูในเรื่องของความเท่าเทียมกัน แต่ว่าความที่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่หายไปทางการจีนก็มีการออกมาเปิดเผยแผน ห้า ปีนะคะ ที่เกี่ยวกับการเพิ่มกฎระเบียบควบคุมเศรษฐกิจ แล้วก็เข้มงวดปราบปรามอุตสาหกรรมในหลายภาคส่วนอีก ซึ่งอันนี้ก็เข้ามากดดันเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น กฎหมายที่บังคับใช้ที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประชาชน เราจะเห็นว่าธุรกิจที่เขาเข้ามาควบคุมอะค่ะ มันจะมีความกว้างกว่าเดิมค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการกระทบกับหลากหลายธุรกิจมากขึ้นนะคะ ซึ่งถือเป็นการยกเครื่องกฎระเบียบครั้งใหญ่ของทางการจีนเลย แต่ว่าทางการจีนเองเนี่ยเขาก็พยายามนะคะคุณชิวที่แบบจะทำให้มันมีขอบเขตเวลาที่แน่นอน มีการสื่อสารแล้วก็นำเสนอเนื้อหากฎระเบียบที่มากขึ้น ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยอาจน่าจะเห็นภาพการกำกับดูแลในอนาคตมากขึ้น แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของนักลงทุนเองไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างชาตินักลงทุนสถาบันเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีบางส่วนที่สูญเสียความมั่นใจนะคะ เพราะว่าเห็นว่าตัวเองเนี่ยยังต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ ความเสี่ยงด้านกฎระเบียบแบบนี้เนี่ยยังคงมีอยู่บนแผน ห้า ปีของจีน แล้วก็อาจจะมีแนวโน้มที่จะกระทบต่อเนื่องต่อไป เขาก็เลยมีการทยอยปรับลดการลงทุนในหุ้นจีน เราจะเห็นว่ามีแรงขายของนักลงทุนน่ะนะคะ ที่เป็นต่างชาติในพวก อี ที เอฟ ที่ลิงก์กับตัวตลาดหุ้นจีน offshore อย่างพวกตัว H-share แล้วก็ เอ ดี อาร์ ด้วยอะค่ะ
ก็ก็เรียกว่าน่าจะเป็น ปัจจัยที่ยังเป็นความเสี่ยงที่ยังอยู่ในตลาดอยู่อีกสักระยะหนึ่งนะครับหรือว่าเรียกว่าเป็น overhang factor ในตลาดนะครับสำหรับตัวหุ้นจีนในเรื่องของ regulatory risk ครับ
ค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วก็เอ่อนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีความเสี่ยงอีกนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่พูดก็คงไม่ได้ ที่เป็นในเรื่องของเอ่อความไม่สงบทางการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตะวันออกกลาง อัฟกานิสถาน หรือว่าเอ่อความขัดแย้งระหว่างจีน แล้วก็ชาติตะวันตกนะคะ รวมทั้งความขัดแย้งระหว่างจีนกับสหรัฐ ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบของอะไรก็ตาม คือเราอาจจะเห็นการกีดกันทางการค้าที่ลดลง แต่ว่ามีการแข่งขันทางด้านของเทคโนโลยี มีในเรื่องของสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะเข้ามากดดัน sentiment ของการลงทุนในตลาดหุ้นได้อีกด้วยค่ะ ทีนี้ต้องมาสู่กลยุทธ์การลงทุนนิดนึงนะคะ บน asset allocation เนี่ยคุณชิวมองว่ายังไงดีคะ เราควรที่จะแนะนำตลาดหุ้นหรือว่าตลาดบอนด์หรือว่าเราจะเอาอะไรเป็น shelter ค่ะ
ครับ คือคือจากจากสามประเด็นที่เราคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะผมว่า ภาพมันน่าจะค่อนข้างชัดแล้วว่ากลุ่มประเทศ develop market นะครับหรือว่าหรือว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะ ได้รับผลกระทบจาก Delta variant น้อยกว่า นะครับแล้วก็เรื่องของความผันผวนของนโยบายเนี่ยอย่างเรื่อง คิว อี tapering เนี่ยนะครับจริงๆแทบทุกกลุ่มประเทศก็จะถูกกระทบแหละนะครับแต่ว่า กลุ่มที่จะถูกกระทบมากกว่าเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่ม emerging markets นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนเนี่ย สิ่งที่เราประเมินก็คือว่า ช่วงนี้มันมีความผันผวนค่อนข้างมากนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยเราก็ยังยังยังชอบหุ้นอยู่นะครับแต่เป็นหุ้นกลุ่ม ดี เอ็ม นะครับเราจะเน้นยุโรปแล้วก็อเมริกานะครับ ในแง่ของ investment style เนี่ยอย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับว่า ในช่วงก่อนหน้านี้เราจะได้ยินว่า มีกลุ่ม growth กลุ่ม value อยู่ในพอร์ตนะครับสัดส่วนก็อาจจะปรับปรับ ปรับเปลี่ยนกันไปตามช่วงเวลานะฮะแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือ shelter นะครับเราต้องการที่พักพิงนะครับเพราะว่าพายุมันกำลังแรงนะครับเพราะฉะนั้นการเพิ่มเติมกลุ่มที่มีลักษณะความเป็น defensive นะครับเข้ามาในพอร์ตเนี่ยก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ที่สร้างความปลอดภัยให้พอร์ตได้ระดับหนึ่ง นะครับ ตัวของกลุ่ม emerging markets เนี่ยก็ต้องเรียนว่า ส่วนใหญ่เราเป็น neutral นะครับเรา neutral หุ้นจีนอย่างที่คุณปุ้ยพูดเมื่อสักครู่นะครับหุ้นไทยเราก็ neutral นะครับเพราะเราคิดว่ารูปแบบของการฟื้นตัวเนี่ยนะครับเรายังเห็นความเสี่ยงอยู่ค่อนข้างมากในระยะข้างหน้านะครับหลังจากที่ จี ดี พี ในไตรมาสที่สองออกมาเนี่ยเราเห็นแล้วว่าอุปสงค์ภายในประเทศเนี่ยมีปัญหาจริงๆนะครับอยู่ในภาวะ technical recession เลยก็ว่าได้ นะครับแล้วก็รูปแบบของการฟื้นตัวในระยะข้างหน้าเนี่ยพอมันมีการปิดเมืองที่ค่อนข้างยืดเยื้ออย่างที่เราเป็นกันอยู่ตอนนี้นะครับผลกระทบของ earnings ในระยะข้างหน้าก็ดูจะมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรสำหรับตลาดหุ้นไทย นะครับแล้วก็แล้วก็เป็น neutral ตอนนี้นะครับตลาดหุ้นที่ในอาเซียนเนี่ยนะครับที่เราชอบตอนนี้ก็คือเวียดนามนะครับก็จริงๆเวียดนามก็ถูกกระทบจาก Delta Variant เหมือนกันนะครับโอกาสที่ เขาจะได้รับ ผลกระทบในช่วงไตรมาสที่สามในแง่ของ จี ดี พี หรือผลประกอบการเนี่ยก็มีนะครับเพียงแต่ว่า เรื่องของแนวโน้มในระยะข้างหน้าเรื่องการเปิดเมืองเนี่ยเราคิดว่าเขาน่าจะมีความชัดเจนหลังจากนี้ได้มากขึ้นเพราะว่า วัคซีนที่ทยอยฉีดอยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ มีการจองไว้ ไว้แล้วเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เวียดนามกำลังจะฉีดวัคซีนเนี่ยนะครับคือจองเรียบร้อยเนี่ยเป็นวัคซีน viral vector กับ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับซึ่งเราทราบกันดีว่าเออสองตัวเนี้ยมันมี มันมีประสิทธิภาพสูงอ่าในการในการที่จะกันตัวเดลต้าได้ได้ได้ค่อนข้างดี
ประสิทธิ ค่ะ
นะครับแล้วก็ valuation เองเนี่ยถ้าเทียบกับ หุ้นไทยหุ้นอินโดนีเซียหรือหุ้นฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับหรือว่ากลุ่ม ทิปส์เนี่ย เวียดนามเองก็ก็ยังถือว่ามี valuation ที่ยังถูกกว่ากลุ่ม ทิปส์ อยู่ นะครับ ครับผม
ค่ะ แล้วถ้าเป็นตัวทางด้านของสินค้าโภคภัณฑ์ล่ะคะ
สินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าตัวของ ทองคำเนี่ยนะฮะตอนนี้เราเราเป็น neutral อยู่นะครับ
ค่ะ
คือราคาของทองคำเนี่ยจริงๆถ้าเทียบกับช่วงต้นปีเนี่ยมันลงมานะครับมันลงมาจริงๆช่วงก่อนหน้านี้ลงไปค่อนข้างลึกด้วยแล้วก็ bounce ขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นราคาถูกลงเยอะแต่ว่าแนวโน้มข้างหน้าเนี่ยนะครับการมี คิว อี tapering นะครับก็จะกระทบทองคำนะครับการที่ดอลลาร์มันจะแข็งค่าขึ้นจากการทำ คิว อี tapering เนี่ยก็จะกระทบต่อทองคำนะครับเพราะฉะนั้นราคาอาจจะถูกนะครับแต่แนวโน้มมองไปข้างหน้าเนี่ยเรายังคิดว่ามันยังมีประเด็นที่ไม่ได้ support ทองคำมากนักนะครับก็เลยมองว่าเป็นเป็น neutral สำหรับทองคำนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ส่วนน้ำมันนะครับน้ำมันก็ตอนนี้เราเป็น slightly negative นะครับสำหรับน้ำมันนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ ก็ลงมาแรงมากเลยนะคะ
ก็ลงมาครับใช่ใช่เอ่อคือคือคือตอนนี้สิ่งที่ที่เรามองก็คือว่าฝั่งอุปสงค์เนี่ยฝั่ง demand เนี่ยนะฮะของน้ำมันเนี่ยน่าจะถูกกระทบจากเรื่อง Delta variant นะครับเพราะว่ากลุ่มประเทศ emerging country ทั้งหลายเนี่ยซึ่งเป็นผู้บริโภคน้ำมันขนาดใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นจีนหรือแถวอาเซียนอย่างเราเองเนี่ยถูกกระทบเพราะฉะนั้นการเปิดเมืองที่ที่ช้านะครับก็จะทำให้อุปสงค์น้ำมันเนี่ยมันมันชะลอตามไปด้วยนะครับในขณะที่ฝั่ง supply เนี่ยเขาเริ่มมีการเพิ่มกำลังการผลิตขึ้นมาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าพอเพิ่มขึ้นมาเนี่ยกลายเป็นฝั่งอุปสงค์กำลังชะลอพอดีนะครับเพราะฉะนั้นแรงกดดันของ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 ราคาน้ำมันเนี่ยเราคิดว่าจะน่าจะยังอยู่สักระยะหนึ่งนะครับเราก็เลยยังยังยังให้ rating เป็นตัว slightly negative อยู่ครับ
อืม ค่ะ และในส่วนของสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆ อย่างเช่น เอ่อ พวก REIT ต่างๆ ทั้งตัว REIT ทางฝั่งของประเทศพัฒนาแล้ว แล้วก็ประเทศตลาดเกิดใหม่นะคะ
อ่าคือคือ REIT ของกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วนะครับกับกำลังพัฒนาเนี่ยปัจจัยมันจะเหมือนสลับกันนะแต่ว่าทั้งคู่เป็น
ค่ะ
neutral นะฮะคือกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วหรือ ดี เอ็ม REITs เนี่ยจริงๆแนวโน้มของการเปิดเมืองเนี่ยก็มีความชัดเจนนะครับแล้วก็โอกาสที่เขาจะต้องไปปิดเมืองแบบรุนแรงก็น่าจะน้อยเพราะว่าเขาฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วนะฮะแต่ valuation เนี่ยค่อนข้างตึงตัวมากนะครับตอนนี้ก็ราคาแพงกว่าช่วงก่อนมีโควิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มสดใสจริงแต่ราคาเนี่ยไปรอแล้วนะครับเราก็เลยพูดเป็น neutral นะฮะส่วน อี เอ็ม REITs นะครับก็ถูกมากนะถูกจริงถูกมากแต่ว่าความเสี่ยงก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าต้องกลับมาปิดเมืองเข้มข้นอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้ REITs ในเรื่องของ occupancy rate ในเรื่องของค่าเช่านะครับพอมันมีการปิดเมืองแบบนี้ที่ยังไม่มีท่าทีที่ชัดเจนว่าจะเปิดเมืองมาได้เต็มที่เมื่อไหร่เนี่ยนะครับปัจจัยเหล่านี้มันก็ยังกดดันอยู่นะครับคือถูกจริงแต่ว่ายังมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็พูดเป็น neutral เหมือนกันครับ
ค่ะโอ้ก็ชัดเจนเลยนะคะ ก็สำหรับเอ่อมุมมองโดยสรุปนะคะ ก็คือว่ามองว่าตลาดเนี่ยที่ผันผวนเนี่ยนะคะ อาจจะทำให้หุ้นมีการปรับตัวลดลงมาได้ ก็เป็นโอกาสดีในการเข้าสะสมพวกหุ้นสหรัฐหุ้นยุโรปที่ผลประกอบการโตต่อเนื่อง แล้วก็น่าจะได้รับผลกระทบจากการปิดเมืองช่วงค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็ในขณะที่หุ้นญี่ปุ่น หุ้นไทยนะคะ ก็จะเป็น neutral นะคะ แล้วก็ในส่วนของหุ้นเวียดนามเป็นหุ้นอาเซียนที่ชอบมากที่สุดนะคะ เพราะผลประกอบการก็ดีแถมวัคซีนก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็มีความคืบหน้าในการนำเข้าวัคซีนมาด้วยใช่ไหมคะ ในส่วนของหุ้นจีนอันนี้เป็นไฮไลท์เลยก็คือต้องเป็นลักษณะของลงทุนระยะยาวเท่านั้น ก็ไม่ควรที่จะเก็งกำไรในระยะสั้นนะคะ แล้วก็เป็นมุมมอง neutral อยู่โดยที่หุ้นจีนโดยเฉพาะฝั่ง offshore ไม่ว่าจะเป็นตัว H share นะคะ หรือว่าทางด้านของตลาดหุ้นอเมริกา เอ ดี อาร์ เนี่ยจะได้รับผลกระทบจากเรื่องของ regulation risk ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ยังไม่แนะนำให้เข้าลงทุนนะคะ ในส่วนของสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆนะคะ ก็มีมุมมอง neutral กับทางด้าน REIT นะคะ ไม่ว่าจะ REIT ดี เอ็ม หรือว่า REIT อี เอ็ม แล้วก็ตัวน้ำมัน เป็นทางด้านของเอ่อ slightly negative นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ ถ้าท่านใดนะคะสนใจอยากอ่านรายงานของเรานะคะ อี พี เอส ในฉบับเต็มนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์นะคะ ผ่านทาง Bitly ด้านล่างได้เลยค่ะ